หลวงปู่สวงรักษามะเร็งลำไส้ด้วยนมกล่องนะครับผมเรื่องมีอยู่ว่ามีพ่อลูกคู่หนึ่งขับรถเบนซ์มาหาหลวงปู่สวงที่กระท่อมด้วยใบหน้าอันทุกข์ระทมของทั้งคู่โดยเฉพาะผู้ที่เป็นพ่อที่แบกความทุกข์หนักมากจึงทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงที่อยู่ในวันนั้นถามไถ่จึงได้ความว่าลูกสาวที่มาด้วยอายุสิบสองขวบเนี่ยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายนะครับผมเลยก็ได้เล่าเรื่องราวให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังว่าเนี่ยมีเพื่อนละแนะนำให้มาหาหลวงปู่สวงว่าท่านเคยรักษาคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมให้หายได้นะครับผม หลวงพ่อคงเมตตานะครับผมหลวงปู่คงเมตตารักษาลูกสาวของเขาให้หายได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบเรียนหลวงปู่ว่าเนี่ยมีหลานสาวตัวน้อยเนี่ยเป็นโรคมะเร็งลำไส้หลวงปู่ช่วยเขาหน่อยนะจากนั้น ก็มีเสียงดังออกมาอืมเสร็จแล้วหลวงปู่สวงก็รับแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งหลวงปู่สวงก็กวักมือเรียกเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังนั่งดื่มนมอยู่นะครับผม แล้วก็ชี้ไปที่นมกล่องเด็กสาวคนนั้นก็กำลังดูดนมอยู่แต่ก็เห็นว่าหลวงปู่เนี่ยอาจจะต้องการนมกล่องก็กุลีกุจอไปหานมกล่องกล่องใหม่มาถวายหลวงปู่แต่หลวงปู่กลับไม่เอาก็ยังชี้ไปที่นมกล่องที่เด็กสาวคนนั้นกำลังดูดกินไปแล้วอยู่นะครับผมทำให้เด็กสาวคนนั้นต้องจำใจต้องถวายนมกล่องที่ตัวเองกำลังดูดนมอยู่นั้นแต่ก็นมก็ยังไม่หมดหลวงปู่สวงเมื่อท่านได้รับนมมาท่านก็จิบนิดเดียวแล้วก็หันไปที่เด็กสาวอายุสิบสองขวบ